World War Heroes นะจ๊ะ โอเค วันนี้จะมาทดสอบ M one garand กันนะครับ อ่า อย่างแรกก็คือเข้าไปฝึกปืน จะเป็นปืนที่ อัพยี่สิบสี่เติมกระสุนมากขึ้น แล้วก็เติมเจาะเกราะ ไม่ใส่ดาบไปปืนไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ นำมาแล้ว <coughs> ทีนี้ก็ วันนี้ให้สูงสุดแม็กเลย โอเค ขึ้นมาเป็นสิบสอง โอเค เริ่มด้วยระยะสิบเมตร โอ้ยโอ้ยเริ่มบวก เริ่มบวกให้พลทหารมัน โอ้อันนี้ก็มากเกินไป หนึ่งบวกยี่สิบสี่แล้วกัน ตัวจะใช้กี่เมตร เอ๊ะจะใช้กี่นัด สองนัดตายครับ เออทีนี้ลองยิงหัวบ้าง นัดเดียวตาย เป็นระยะยี่สิบเมตร โอเค ตัวจะกี่นัดกันเนาะ สองนัดตาย เป็นหัวล่ะ นัดเดียวตายครับ มันเป็นระยะห้าสิบเมตร เป็นระยะเกิดตัวสำหรับ ศูนย์หยาบมากๆ ดูนะ อ่า สองนัดตาย <coughs> ถ้าเป็นหัวล่ะ โอ้ยยิงพลาด ยิงหัว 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 มันเล็งให้ที่ตัว ถ้างั้นเสริมกล้องก็น่าจะดีกว่า เสริมกล้องตัวนี้ ก็หัวครับ นัดเดียวตายครับ แปดสิบเมตร ไปนู่นแล้ว ตัวจะ โอ้ยยิงพลาดสองนัด อนุญาตเอาใหม่ เราเป็นระยะเจ็ดสิบเมตรพอ สองนัดตายครับที่ตัว ถ้าเป็นที่หัวล่ะ สองนัดตายครับ ระยะ เก้าสิบ เมตร เป็นระยะกดตัวสำหรับ M หนึ่ง garand แล้ว โอ้ยอีกจนกระสุนหมด ลองเอาเป็นแบบ สิบ เมตร แต่เพิ่มเป็นสิบคนสิครับ นี่ <coughs> เปลี่ยนปืนให้เป็นสวนหยาบ โอ้ย ยิงดีกว่า เสียงโคตรมัน เทคโกโกริสกะ ปืนประจำจัน แปะ นัดเดียวแตก แปะ นัดเดียวแตก แตก